แกนนำ แปด พรรคการเมืองเลือกวันครบรอบ เก้า ปีรัฐประหารโดยคสช.ร่วมลงนาม MOU เพื่อเตรียมจัดตั้งรัฐบาล นำโดยพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่รวม สามร้อยสิบสาม เสียง สส หลังจากนัดหารือกันตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกันต่อมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลและ แปด พรรคร่วมกันแถลงข่าวการลงนามข้อตกลงร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลโดยนายพิธาได้กล่าวก่อนอ่านรายละเอียดข้อตกลงว่าวันนี้เป็นการแถลงข่าวบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลและวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นวันครบรอบรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นวันที่พวกเราเซ็นข้อตกลงความเข้าใจร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นประวัติศาสตร์และหมุดหมายที่ดีที่สะท้อนสังคมไทยที่เปลี่ยนผ่านมาสู่ระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอย่างสันติซึ่งบันทึกความเข้าใจร่วมนี้ทำเพื่อสร้างพื้นฐานของรัฐบาลและการทำงานร่วมกันระหว่างพรรคโดยทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันร่วมกันนั้นต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์จากนั้นนายพิธาได้อ่านรายละเอียดบันทึกความเข้าใจนี้ทำขึ้นเพื่อการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง แปด พรรคโดยมีรายละเอียดคือ หนึ่ง ฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุด สอง ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ สาม ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย สี่ เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ ห้า ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ หก ผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณเพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม เจ็ด แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใส แปด ร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม เก้า ยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินเช่นการดำรงชีวิตของประชาชนให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงินและสร้างแต้มต่อให้กับ เอส เอ็ม อี พร้อมกับมุ่งเน้นการเติบโต จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี สนับสนุนอุตสาหกรรมและสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็งสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ สิบ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางด้านการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม สิบเอ็ด ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดินกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม สิบสอง ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคาและกำลังการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนและสร้างความมั่นคงทางพลังงาน สิบสาม จัดทำงบประมาณแบบใหม่โดยเน้นใช้วิธีการจัดทำงบประมาณฐานศูนย์ สิบสี่ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงสูงวัย สิบห้า แก้ไขปัญหายาเสพติด สิบหก นำกัญชากลับไปสู่บัญชียาเสพติดให้โทษ โดยมีกฎหมายควบคุมและรับรองการใช้ประโยชน์จากกัญชา สิบเจ็ด ส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัย คุ้มครอง รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร สิบแปด แก้ไขกฎหมายประมง ขจัดอุปสรรคเยียวยาฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน สิบเก้า ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม ยี่สิบ ยกระดับระบบสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพ ยี่สิบเอ็ด ปฏิรูปการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยี่สิบสอง สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นพิษ ยี่สิบสาม ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียนตามกรอบความร่วมมือต่างๆ นอกจากนี้ทุกพรรคยังเห็นพ้องกันว่าจะร่วมกันบริหารประเทศด้วยแนวทางปฏิบัติทั้ง ห้า ข้อที่กำหนดขึ้น จากนั้นได้ร่วมกันลงนามใน MOU จากหัวหน้าพรรคทั้ง แปด พรรค